Ulti มาแล้ว ขอดู ulti แบบชัดๆหน่อย โอ้ นี่โคตรเท่ skill X ไปทีเดียว ฟุบนี่มีดกวาดไปเลย อืมปับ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  โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV เดี๋ยวเราไปอยู่ในเกม Hunty Zombie กันนะครับผมไม่รู้ฟังทันกันหรือเปล่าอ่ะอ่ะ ก็วันนี้นะผมก็ได้เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะไม่พักหนึ่งหรอกตอนนี้ก็มีเงินอยู่หนึ่งล้านแล้วก็นี้ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ฮะผมมีคาตานะด้วยมีปืนคู่ยังไม่ได้ดาบใหญ่เลยสุ่มคาตานะได้สามรอบติดอะไม่ได้ดาบใหญ่แต่ว่านี่ perk ก็เป็น perk แวมไพร์ละของก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นไงครับทุกคน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เฉยกดโง่ๆได้กลาง stream ครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูในกัน
เล่นของมันก็ไม่ drop ให้ drop แต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เชี่ย เอาดี <laughs> ดวงดีจัดกดไปโง่ๆได้เฉยเลยว่ะทุกคน
ส่วนตัวนะผมว่าจะเก็บไอ้ปืนไว้เพราะว่าปืนอ่ะ อันนี้มันดีเว้ยแต่ถ้าจะซื้อสล็อตเพิ่มผมก็ไม่มีตังค์ <laughs> กดซื้อแล้วมันได้หรือเปล่า เฮ้ยได้แล้วเหรอเออแล้วมันใช้ยังไงล่ะอ๋อนี่ไงอ๋อมันใช้แทนได้เลยเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เปลี่ยนเป็นดาบ เปลี่ยนถาวรเลยนี่หว่า โอ้โห กด yes ไปเลยออกมาแล้ว อืมคาตานะกูหายก็มาเติมอันนี้ต่อฮะ อ้าว power หนึ่ง โอ้โห อันเดียวกับคาตานะเลยอะ damage จาก skill บวกสิบปะ แล้วก็ตีเร็วขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดวงดีจัดอะไรขนาดนี้ก็นึกว่าจะเสียเยอะกว่านี้มาลองเล่นดูแล้วกันไปครับ ในแม่คนเดียว ชิลอยู่แล้วผมอะไหนดูเชียวดิเป็นไงวะ หุย เท่จัด โอ้อย่างเท่ครับ ดูดิ เหมือนเหมือนมีหน้า อาร์ วี เลย <laughs> มาเปิดทีเดียวเลย จะได้เร็วๆ ปึ๊บ เฮ้ยยังไม่ดู skill เลย skill หนึ่ง อุ้ย โห เอ้าแล้วเหลืออะไรอีกเนี่ย อ๋อไอ้นี่ ลอง skill สอง ป๊าบ ฮะ มันทำอะไรอ่ะ ไม่รู้แหละ skill สี่ อะไรวะ ดูไม่รู้เรื่องแม่งเอ้ยลืมปิดเพลงเลยจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกู skill Z ปั๊บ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 โอ้โหโคตรดี skill Z อย่างดีอ่ะ skill X ลอง skill X ใหม่ดิ มันทำอะไรวะ อ๋อเป็นการแบบ ฟันเป็นคลื่นไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้ skill C ล่ะ อ่ะ ทำอะไรวะ <laughs> เหมือนแบบควงฟันไปรอบๆปะ skill X ใหม่ skill X ฟุบ นี่อย่างเท่ไปเปิด perk skill C ดูไม่ออกมันทำอะไร skill C ปืนนี้แทบไม่ได้ใช้เลย โอ้ โกงจัด สมแล้วราคาหนึ่งล้านเล่นตั้งหลายชั่วโมง โอ้ยทำไมมันเจ็บวะ ใช้ปืนหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวปืนมันน้อยใจ โอ้โหอย่างเท่อะ <laughs> สะใจจัดเลยเมื่อไหร่จะขึ้นดาดฟ้าสักทีเนี่ย ไป รีบๆเลย เยอะจังวะ skill X ไปทีเดียวฟุบ นี่กวาดไปเลยอืมปับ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  <laughs> อย่างโกง ยู ซี ใหม่ดิ อ๋อมันเหมือนเป็นการควงฟันฟันอะไรสักอย่างก็ไม่รู้โอเคเราก็มานี่แล้ว เปิดเปิดก่อนเดี๋ยวผมจะรวมมอนไว้ทีเดียวเลย ฝั่งนู้นไม่มีเนาะโอ้โห เบื่อตัวหนูมันโดดเกาะว่ะแป๊บนึง เคลียร์ตรงนี้ก่อน เอ้าไม่ตายอีกเหรอวะเดี๋ยวผมจะรวมมอนทั้งหมด ในกี่กรงนั้นอะ ไม่รู้แหละเปิดให้หมดเลย เออเดี๋ยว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  อันติ หืมแล้วมันบังด้วยนะประเด็น โอ้โหอย่างเท่ แต่มันบัง <laughs> เอาใหม่ เราค่อยไปใช้ตอนอยู่ข้างล่างถ้าได้คู่กับดาบใหญ่นี้จะเป็นยังไงวะผมไม่เคยเล่นดาบใหญ่นะ อย่างที่บอกครับสุ่มได้แต่คาตานะไม่สุ่มได้ดาบใหญ่สักที ก็เลยท้อ skill Z นี่อย่างชอบอะครับทุกคน มันดีเร็วแล้วมันโกงเลยนะ skill C ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย แป๊บเดียวจะได้ ulti นะฮะ ปบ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  อยากดู ulti แล้วดู ulti กันครับ เดี๋ยวเราไปที่โล่งก่อน นี่โอ้โหซอมบี้บังอีกแล้ว นี่มันเป็นเหมือนการนอนพิงอะไรสักอย่างมันดูไม่ทันอ่ะ มันเป็นการนอนพิงเคียวอะไรอย่างงี้ปะไม่เป็นไรดูอีกรอบนึงแป๊บเดียวจะได้ ulti มาแล้วนะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ออกให้หมด ulti อยากดูแบบเต็มๆเชด โอ้บังอีกแล้วซอมบี้ ไว้เถอะโอ้จะได้ดูดีๆป่าวะวันนี้ อันตีมาแล้ว ขอดูอันตีแบบชัดๆหน่อย โอ้ นี่โคตรเท่ อ้าว ไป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 ทันอยู่ อ่า โอ้โหปืนแทบไม่ต้องใช้เลยโอ้โหไม่ได้เพชรเลยไว้ตานี้ แบบเล่นมาตั้งหลายชั่วโมงมากกว่าจะได้เงินหนึ่งล้านคนก็คิดดูว่าตาหนึ่งประมาณสิบนาทีนะครับ ตาหนึ่งนะสิบนาทีได้เงินอยู่สองหมื่นประมาณนี้ประมาณสองหมื่นหมื่นเก้าประมาณนี้นะครับ แล้วชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเล่นได้ประมาณอยู่หกเกมเจ็ดเกมประมาณนี้ ชั่วโมงละเท่าไหร่เจ็ดหมื่นเอาตีเงี้ยชั่วโมงละแสนอะแต่บางเกมมันก็น่าจะเร็วกว่านี้ตีกลมๆก็ชั่วโมงละชั่วโมงละประมาณแสนหนึ่งอะตีกลมๆไปนะครับ ก็กว่าจะได้หนึ่งล้านโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นนะผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับเอ้ยเดี๋ยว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 เราก็ได้ของที่เราต้องการสุ่มไว้นี้หน่อยดีกว่าวะ เผื่อได้ของดีเฮ้ยโอ้โห เอ้ยแต่ก็ดีอยู่ epic เพราะผมยังไม่ได้ไปยุ่งกับสัตว์เลี้ยงอะไรมากมายเลยนะฮะแล้วมันจะลบตัวกากานี้ยังไงวะทุกคน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแหละเออช่างมันก็ได้ชอบคลิปนี้ครับผมจะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับมเฮียอะไรเนี่ย อันตีมาแล้วขอดูอันตีแบบชัดๆหน่อย โอ้ นี่โคตรเท่ skill X ไปทีเดียวฟุบ นี่มีดกวาดไปเลยอืมปับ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